สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักและเคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่ EDDYFREESTYLE นะครับเรื่องเล่า วันนี้เราก็ กำลังอยู่ที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนลาวอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับ ประเทศลาวเมืองวังเวียงนะครับวันนี้เราก็จะกลับไปที่เมืองวังเวียงอีกครั้งหนึ่งแต่จะไม่ทำคลิปซ้ำนะครับจะทำคลิปที่แปลกออกไปที่เรายังไม่ได้เคยไปเที่ยวในเมืองวังเวียงนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังอยู่บนบริการของรถไฟด่วนนะครับสายลาวจีนนะครับ ซึ่งรถไฟด่วนสายนี้นะครับเป็นรถไฟสายที่รัฐบาลจีนนะครับได้ลงทุน ใน เกี่ยวกับเรื่องของระบบ ทุกๆอย่างของรถไฟลาวจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เก้าอี้นั่งเรื่องของรถที่นำมาบริการเรื่องของรางเรื่องของการก่อสร้างทั้งหมดนะครับสถานีรถไฟต่างๆนะครับ รถไฟสายนี้นี่เริ่มต้นจากประเทศจีนที่เมืองคุนหมิงนะครับเข้ามาทางประเทศไทยเข้ามาทางประเทศลาวที่เมืองบ่อเต็ง จากบ่อเต็งก็ มาผ่าน เขาเรียกว่า บ่อเต็งใช่ไหมครับแล้วบ่อเต็งก็มาผ่านเมืองมรดกโลกหลวงพระบาง จากนั้นก็ผ่านมาทางวังเวียงแล้วก็ เข้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์เมืองหลวงของประเทศลาวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือจากคุนหมิงเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมพูดไป สามารถมีจุดจอดที่12ปันนาบ้านพี่เมืองน้องของเราที่อยู่ใน พื้นดินจีนพื้นแผ่นดินจีนนะครับก็คือเมือง12ปันนาได้ด้วยนะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ของรถไฟด่วนรถไฟความเร็วสูงเนี่ยกำลังมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงกำลังประกาศเป็นภาษาลาวนะครับจริงๆแล้วผมสังเกตดูว่า ภาษาลาวกับภาษาไทยนี่มันใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นส่วนดีอีกอย่างหนึ่งของนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับเวลาที่เข้ามาในประเทศลาวเนี่ยภาษา คนลาวก็สามารถพูดไทยได้นะครับผมถึงแม้คนไทยบาง <coughs> ขออภัย ถึงแม้คนไทยบางครั้งจะ ไม่สามารถ พูดลาวได้ก็ตามนะครับแต่ว่าภาษาไทยที่เป็นภาษากลางนั้นคนลาวสามารถสื่อและเข้าใจได้เกือบทุกคนนะครับเรียกว่าทุกคนเลยล่ะเพราะผมก็เจอมานะครับแล้วคนลาวก็ข้ามไปประเทศไทยคนไทยก็ข้ามมาที่ประเทศลาวนะครับตอนนี้ประเทศลาวอยู่ในช่วงของ ฤดูฝนนะครับวันนี้เป็น เดือนสิงหาคมนะครับ เป็นวันที่6สิงหาคมนะครับผม ก็ทำให้การขึ้นรถไฟสาย จีนลาวเนี่ย ทำได้ง่ายขึ้น นะครับผมเพราะว่าตั๋วเครื่องบินตั๋วรถก็ไม่เต็มนะครับคือปกติเนี่ยถ้าเป็นช่วง high season หรือเป็นช่วงที่เทศกาลหรือเป็นช่วงที่คนเข้ามามากๆโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยเข้ามา ประเทศลาวมากๆหรือเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับเพราะว่ารถไทยลาวนี่น่าจะเปิดมาได้สัก2ปีแล้วล่ะ ถ้าเป็นช่วงเริ่มต้นเนี่ยการซื้อตั๋วรถ รถไฟความเร็วสูงเนี่ยยากมากนะครับ เพราะคนก็ตื่นเต้นกันกับสิ่งใหม่ ๆ ที่ ประเทศจีนได้ ก่อกำเนิดขึ้นมานะครับ น่าจะ2 ปีกว่าไหมครับที่เปิด ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมคุณเด่นนะครับ
ใช่ครับ
คุณ อ๋อ2 ปีกว่าแล้วนะครับผม วันนี้เราซื้อตั๋วง่ายนะ เพราะว่า
คนน้อย
คนน้อยใช่ไหม <laughs> มาถึง แต่ว่าต้องเตือนคุณท่านผู้ชมนิดนึง ถ้าจะมาซื้อตั๋วที่หน้าสถานีต้องเผื่อเวลานะ
เผื่อเวลา
เพราะว่าใช่ครับ เพราะว่า
มันมีตรวจหลายขั้นตอน
สถานีไม่ได้อยู่ในเมือง มันจะต้องนั่งรถมาประมาณ 30 นาทีนะครับ10 20 10กว่ากิโลไหม เท่าที่ดู
20
อ๋อ 20 กิโลนะครับ เพราะนั้นก็ต้องเผื่อเวลาตรงนี้แล้วจะต้องเผื่อเวลามารอซื้อตั๋วด้วย เพราะบางทีคิวยาวแล้วก็
ตรวจพาสปอร์ตตรวจ
ใช่ตรวจกระเป๋า ตรวจความปลอดภัยต่างๆนะครับผม ใช่ใช่แต่เท่าที่นั่งมามีความรู้สึกยังไงบ้างครับเกี่ยวกับ ความรู้สึก ที่ลาวได้ตั้งรถไฟนี้ขึ้นมา คือที่จีนได้ลงทุนให้กับลาวได้เปิดรถไฟสายนี้ขึ้นมามีความรู้สึกว่ามันดีไหมครับผม
เออมันทันสมัยนะครับ
ใช่
ทันสมัยขึ้นแล้วก็ทำให้การเดินทางการคมนาคมสะดวกขึ้น ใช้เวลาน้อยลง
แน่นอน เพราะอย่างคุณ
บรรยากาศ
นะ
บรรยากาศในรถไฟก็ดีสะอาด อากาศ เย็นดี ครับ
ผมขอเสริมที่คุณ เด่นได้พูดเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือว่าที่ทำให้เวลาน้อยลงเป็นความจริง เพราะเมื่อก่อนนี้จะมาอย่างเมืองท่องเที่ยววังเวียงเนี่ยจากนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยใช้เวลาเกือบ6 ชั่วโมง5 ชั่วโมงกว่ารถไฟรถ
ใช่
พอมาถึงรถคันนี้เนี่ยใช้เวลาเพียง40-50 นาที ซึ่งเร็วมากครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็เขาก็ยังมีเดี๋ยวนี้ก็ยังมีความสะดวกสบายทางด้านรถยนต์อีก เพราะว่าทางเราเขาก็ได้ลงทุนสร้างทางสายด่วนมาลงวังเวียงเลย
อา ถนนตัดใหม่
ใช่ใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงครึ่งคือชั่วโมงนึงไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆมันวิ่งประมาณชั่วโมงเดียวแหละแต่ว่ามาติดเอาไอ้ช่วงใกล้ๆเมืองหลวงอะครับบางทีรถ ติดเข้ามาในช่วงเร่งด่วนหรือว่ามันจะติดตรงนั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าถนนลาวก็ไม่ได้ใหญ่มากก็ค่อนข้างคับแคบนะครับ
ใช่ครับถ้าสะดวกจริง มาโดยรถไฟลาวจีน มันก็จะประหยัดในเรื่องของค่าเดินทางด้วย
หมายถึงมาที่ไหนครับ
มาวังเวียงเพราะว่าถ้าเราเรียกแท็กซี่จากวังเวียงมานี่จะแพงมาก
อันนั้นใช่ครับ อันนี้เป็นความจริงที่คุณเด่นพูดนะครับ แต่ว่าถ้ามาโดยรถตู้ก็ถูกกว่า อันนี้ก็แน่นอน
ก็แน่นอนครับ
ครับผมแต่เวลานานขึ้น
นานขึ้น
จากไม่ถึงจาก 40 นาทีหรือ 45 นาทีก็เป็น 1 ชั่วโมงครึ่ง
แล้วก็
อาจจะเกินด้วย
ในรถ ในรถตู้ก็จะอึดอัดนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เพราะมีคนนั่งกันมาหลายคน แต่ว่าถ้าคุณชอบบรรยากาศสบายเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย
อืม
ไม่มากนะครับเธอคิดเป็นเงินไทยแล้วถูกมากเลยแสนกว่านะวันนี้เราจ่ายมา
ใช่ครับ
แสนเท่าไหร่นะครับ ต่อคนนะ
ต่อคนประมาณแสน 170,000
170,000 ฟังดูแล้วน่าตกใจเพราะเงินที่นี่เขานับเป็นมูลค่าสูงแต่ถ้าเกิดว่า ผมคำนวณเป็นเงินไทยเนี่ยน่าจะไม่สูงมากเดี๋ยวคุณ เด่นเขาจะคำนวณเป็นเงินไทยให้นะครับก็เราก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าใกล้ถึงวังเวียงเนี่ยบรรยากาศด้านนอกจะเต็มด้วยภูเขาล้อมรอบเมืองที่สวยงามคิดราคาได้แล้วเหรอครับ
ประมาณ 250กว่าบาท
250 กว่าบาทก็ไม่สูงเลยสำหรับการนั่งรถไฟความเร็วสูงคุณอาจจะไปเสียค่ารถตู้ต่อรายหัว100
ไม่ถูก
กว่าบาทแต่คุณก็ต้องนั่งรอจนกว่าเขาจะออกคุณก็นั่งบางทีคนแน่นบางทีคนไม่แน่นก็ต้องรอคนแล้วบางทีก็อาจจะรถตู้มันก็ทราบอยู่แล้วมันอึดอัด
อึดอัด
นะครับผมคิดว่านั่งรถเพิ่มอีกนิดนึงนั้นรถไฟสบายสบายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพื่อนๆที่แล้วก็ท่านผู้ชมที่มาจากเมืองไทยเนี่ยก็อยากจะเห็นความแปลกใหม่ของรถไฟจีนไทยเนี่ยก็สามารถนั่งคันนี้ได้
ใช่ แล้วดูในเรื่องของความปลอดภัยด้วยมันน่าจะ มันไม่น่าที่จะมี อุบัติเหตุในเรื่องของการคมนาคมในเรื่องของรถ เพราะว่าเทคโนโลยีในการที่เขาทำขึ้นมาเท่าที่ดูด้วยสายตาแล้ว แข็งแรง
มันสะดวกสบายทุกอย่างนะครับเราตอนแล้วนอกจากนั้นเก้าอี้นั่งก็สะดวกสบายด้วยนี่ขนาดว่า
ปรับเอนได้
ใช่นี่ขนาดเรานั่งชั้นธรรมดานะถ้าชั้นหนึ่งก็ยิ่งหรูหราขึ้นไปอีก
อืม ครับ
อยู่ด้านหลังน่าจะเป็นอยู่ด้านหน้าเรา
ตู้หนึ่งตู้หนึ่งตู้สอง
นี่เราอยู่ชั้นเกือบท้ายๆเลยนะครับ แต่ก็ มันมีเหมือนกันที่บางคนเนี่ยนั่งแบบนั่งย้อนคันรถ
อ่าคือบางช่วงจะเป็นเก้าอี้หันหน้าชนกัน
ใช่หันหน้าชนกับทางที่เรา จะไปเนี่ยหันหน้าฝั่งตรงข้ามทีนี้เรื่องอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมถามคนขายตั๋วนะฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้ช่วยไม่ได้เลยเพราะคนขายตั๋วไม่สามารถเลือกให้ได้มัน random
เขาแรนดอม
random คืออะไรครับก็คือสุ่ม
ตุ่ม
โดยคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับตุ่มที่นั่งตามระบบ
อ๋อครับผมเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านโชคดีก็ได้นั่ง รถที่มันไปทางรถน่ะจะไม่ต้องหันหลังเพราะบางคนเวียนหัวเพราะว่านั่งหันหลังให้กับรถ
ใช่ครับแล้วบนรถยังมีบริการ อาหารเครื่องดื่ม
อาหารว่างใช่มาขายนะไม่ได้แจกฟรีนะ
อ่า
<laughs> แต่ก็ เรียกว่าไม่อดละครับผมก็ลองใช้บริการคงไม่ใช่เฉพาะไปวังเวียงที่เดียวนะนี่นั่งไม่ทันไรใกล้จะเดินทางถึงละครับผมคงไม่ใช่ไปวังเวียงที่เดียวนะครับก็คือ
ก็ดีครับ อืม
ไปสามารถไปถึงบ่อเต็งได้บ่อเต็งที่จีนมาลงทุนทำ
ใช่ครับ
Entertainment Complex หรือว่าทำสถานที่ต่างๆแล้วก็ไปถึงนอกจากนั้นก็เป็นเมืองมรดกโลกด้วยก็คือเมือง มรดกโลกเมืองอะไรเอ่ย
หลวงพระบาง
หลวงพระบางก็คือต่อจากสถานีเนี่ยฮะ
ใช่
สถานีที่เราจะลงเนี่ย
ต่อจากวังเวียง
วัง ใช่ก็จะไปลงที่หลวงพระบางไม่จอดที่ไหนเลยเพราะฉะนั้นทำให้การเดินทางทั่วประเทศลาวนี่สะดวกสบายมากเหลือเกินจากการมีรถไฟจีนลาวนะครับที่จีนได้ทำให้ตอนนี้น้องเขาก็มาขายเครื่องดื่ม
ครับ
ดื่มอะไรกันไหมครับ มีชาเขียวไหมครับลิปไอซ์ อ๋อ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวคุณเด่นเขาจะซื้ออะไรมากินกันนะครับ ในระหว่างเราโอ้ดีมากเลยครับ ผมกำลังมองหาชาโออิชิอยู่ครับผม ก็ ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว เราจะขอทิ้งเทปตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ตอนใกล้ถึงสถานีนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ติดตามเอ็ดดี้นะครับ เรื่องเล่านะครับ ติดตามแล้วก็กด Subscribe กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเรื่องราวของเรานะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง ไปถึงที่เมืองวังเวียงนะครับ เดี๋ยวถึงสถานีวังเวียงแล้วผมจะกลับมาใหม่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ
We could have done that, but I don't know where I go. Real sick ripping you guys.